รถตักดินเร่งทำงานแข่งกับเวลา เจ้าหน้าที่ขุดดินรอบๆบ่อแบบนี้มาสี่วันแล้ว เพื่อช่วยเด็กเคราะห์ร้ายที่ติดอยู่ภายใน รายันออรัม เด็กชายวัยห้าขวบพลัดตกลงไปในบ่อน้ำแถวบ้าน ขณะกำลังเล่นสนุกตามปกติ อุบัติเหตุเกิดขึ้นที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่แถบภูเขาของเมืองเชฟชาอูน ทางตอนเหนือของโมร็อกโก ภารกิจช่วยเหลือเด็กน้อย กลายเป็นข่าวใหญ่ระดับโลก ที่จุดเกิดเหตุ ชาวบ้านสวดภาวนาขอให้เด็กชายปลอดภัย ส่วนบนโลกออนไลน์ ผู้คนก็พากันติด แฮชแท็ก เซฟรายัน ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ และคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด รายันตกลงไปที่ความลึกมากถึง สามสิบสอง เมตรใต้พื้นดิน บ่อน้ำมีปากกว้างราว สี่สิบห้า เซนติเมตร แต่เมื่อลึกลงไปเรื่อยๆ ความกว้างของบ่อจะแคบลง โดยพบว่าตั้งแต่ที่ความลึก ยี่สิบแปด เมตรลงไป ความกว้างของบ่อเหลือเพียง ยี่สิบห้า เซนติเมตรเท่านั้น เจ้าหน้าที่จึงไม่สามารถโรยตัวลงไปช่วยเด็กชายได้ วิธีการแก้ไขคือ ขุดดินรอบๆบ่อออก เมื่อได้ความลึกมากพอ จึงค่อยขุดอุโมงค์ในแนวราบเพื่อเข้าไปดึงตัวเด็กออกมา พวกเขาเร่งทำงานแข่งกับเวลา แต่ขณะเดียวกันก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป เพราะกังวลว่าดินและหินอาจถล่มลงมาทับเด็ก ระหว่างภารกิจช่วยชีวิต ภาพจากกล้องที่หย่อนลงไป เผยให้เห็นว่ารายันยังมีลมหายใจ คนข้างบนส่งน้ำและออกซิเจนลงไปด้วย แต่ด้วยวัยที่ยังเด็กมาก พวกเขาไม่มั่นใจว่ารายันจะช่วยเหลือตัวเองได้หรือไม่วันที่ ห้า กุมภาพันธ์ เจ้าหน้าที่ประกาศว่าเหลืออีกเพียงไม่กี่เมตรก็จะเข้าถึงตัวรายันได้แล้ว และในช่วงค่ำของวันนั้นเอง เจ้าหน้าที่ก็พบร่างของรายัน หนูน้อยถูกพาตัวออกมาท่ามกลางความดีใจของผู้คนที่ติดตามอย่างใกล้ชิด แต่แล้วก็เหมือนโลกพังทลาย เพราะแพทย์ที่รออยู่ตรงนั้น พบว่ารายันเสียชีวิตไปแล้ว พ่อแม่ของเด็กชายใจสลาย ส่วนคนในหมู่บ้านรวมถึงเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็โศกเศร้า
والله الا حزينين بالله. حنا حتى أنا عندي جوج الوليدات، عندي واحد التقده ديال ريان، ملي كنت كنشوف ريان كنشوف ولدي يعني، وكنطلب من السلطة المحلية اللي قاموا بهذا الشيء هذا كنشكروهم، كنشكروا بزاف الناس الوقاية المدنية والمهندسين، داروا أكثر من جهدهم، ولكن الغالب الله. كنا نستناو بساعة الفرج انه يخرج الولد يعيش، ساعة ما كتبش مع الأسف. وكنوجه التعازي ديالي الحارة ليما وبا.
หนังสือพิมพ์พาดหัวถึงความตายอันน่าสลด
هذا التوجه يعزز بشكل لا رجعة فيه
แม้แต่สมเด็จพระราชาธิบดีมูฮัมหมัดที่หกแห่งโมร็อกโกก็
العملية السياسية نحو حل
ทรงแสดงความเสียใจต่อ
نحو حل نهائي
เหตุการณ์
مبني على مبادرة الحكم الذاتي.
แต่ขณะเดียวกันความตายของรายันก็ได้สะท้อนปัญหาการขาดแคลนน้ำของโมร็อกโกที่บ่อบาดาลแบบนี้พบเห็นได้ทั่วไป โมร็อกโกเป็นประเทศที่ตั้งอยู่ในภูมิภาคแอฟริกาเหนือมีขนาดประมาณประเทศไทย ติดชายฝั่งตั้งแต่มหาสมุทรแอตแลนติกไปจนถึงทะเลเมดิเตอร์เรเนียน แต่พื้นที่ส่วนใหญ่ของประเทศเป็นส่วนหนึ่งของทะเลทรายซาฮารา ที่นี่มีภูมิอากาศแบบเมดิเตอร์เรเนียน แต่ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาปริมาณฝนในโมร็อกโกลดลงเรื่อยๆ และที่เพิ่มขึ้นมาก็คือความแห้งแล้ง ข้อมูลจากสถาบันวิจัยทรัพยากรโลก โมร็อกโกคือหนึ่งในสามสิบประเทศที่เผชิญปัญหาขาดแคลนน้ำอย่างร้ายแรง และในรายชื่อเหล่านี้ เพื่อนบ้านอย่างลิเบีย แอลจีเรีย และตุนิเซียก็ถูกรวมอยู่ด้วย นั่นทำให้วิถีชีวิต โดยเฉพาะตามชนบทของโมร็อกโก คนต้องพึ่งพาน้ำจากบ่อน้ำ และผู้ที่ทำหน้าที่นี้มักเป็นเด็กและผู้หญิง
أسمع غادي ويال غاس تنوات دوق مضغق وانو هاد كان ساعة ومان عند الناقم طق كرات رفايت كرس رفايت هو مان راح تقدين أصبح عند أغي كان ندو دار لقيت تنوات وغيول ندو داس وانو ناقمت.
บ่อน้ำที่ชาวบ้านพึ่งพา ที่จริงแล้วการก่อสร้างจะต้องมีใบอนุญาตและเป็นไปตามข้อกำหนดของกฎหมายเพื่อความปลอดภัย แต่ในความเป็นจริงมีบ่อน้ำมากมายที่ชาวบ้านขุดขึ้นกันเองโดยไม่ได้ผ่านการตรวจสอบ ปัญหาที่ตามมาคือ นอกจากจะไม่ปลอดภัยแล้ว บางบ่อยังแย่งน้ำไปมากเกินควร ส่งผลให้พื้นที่อื่นๆขาดแคลน รวมถึงบ่อที่ไม่ได้รับอนุญาต หากมีจำนวนมากเกินไปก็อาจก่อปัญหาดินทรุดตามมาได้ ในกรณีของรายันนั้นเป็นอุบัติเหตุ เพราะพ่อของเขาเล่าว่า ระหว่างที่กำลังซ่อมแซมบ่อน้ำอยู่ ลูกชายที่เล่นอยู่บริเวณนั้นก็เกิดพลัดตกลงไป อันที่จริงโมร็อกโกมีเขื่อนและอ่างเก็บน้ำอยู่เกือบหนึ่งร้อยห้าสิบแห่ง แต่เมื่อฝนตกน้อยลง ปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำก็ลดตามไปด้วย รายงานระบุว่าปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำของเดือนนี้มีเพียงร้อยละสามสิบสี่เท่านั้น เมื่อเทียบกับปริมาณน้ำของเดือนเดียวกันเมื่อปีที่แล้วที่เคยมีร้อยละสี่สิบหกจากความจุทั้งหมด ปัจจัยสำคัญคือการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ ที่ภูมิภาคแอฟริกาเหนือคือหนึ่งในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบหนักที่สุด ทางกระทรวงเกษตรคาดว่าในปี สองพันห้าสิบ ปริมาณน้ำฝนจะยิ่งลดลงอีกราวร้อยละสิบเอ็ด ตัวเลขนี้คิดเป็นปริมาณน้ำถึงหนึ่งในสี่ที่โมร็อกโกต้องใช้เลยทีเดียว ปัญหานี้ยังมีปัจจัยเสริมอย่างอัตราการเพิ่มขึ้นของประชากรในภูมิภาคที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว รวมถึงการบริหารจัดการน้ำที่รัฐยังทำได้ไม่ดีพอ สำหรับพื้นที่ห่างไกล ยากที่จะติดตั้งท่อประปา การจะเข้าถึงน้ำให้ง่ายขึ้น จำต้องคิดนอกกรอบ ตาข่ายเหล่านี้ถูกติดตั้งที่ยอดเขาเพื่อดักจับหมอก จากนั้นก็ส่งน้ำผ่านท่อประปามาให้หมู่บ้าน นี่เป็นผลงานจากองค์กรไม่แสวงหากำไรที่ได้รับทุนสนับสนุนจากแคนาดา ความเปลี่ยนแปลงนี้ทำให้คนในหมู่บ้านไม่ต้องไปตักน้ำจากบ่อที่อยู่ไกลอีก
Ce projet résout énormément de problèmes en termes d'eau pour les gens. Parce que les gens avant devaient aller dans des puits qui pouvaient être très loin de là où ils sont. Et si en plus il y a de la sécheresse, il y a tellement peu d'eau, ça peut leur prendre jusqu'à trois heures, trois heures et demie par jour, et encore il faut qu'ils trouvent de l'eau. Et c'est les femmes et les enfants qui font cela.
كنا كنمشيو كنديرو حمر حاشا كنجيبو الماء، ودابا ما كنجيبوش، كنقدروا نمشيو للمدرسة مزيان، وملي داروا لنا الروبيني صافي الأمور ولات زوينة.
ทางองค์กรคาดหวังว่าแนวทางนี้จะช่วยให้คนโมร็อกโกเข้าถึงน้ำสะอาดได้ง่ายขึ้น เพราะโมร็อกโกมีหมอกมากอยู่แล้ว จากอิทธิพลลมแอนติไซโคลนที่พัดเอามวลอากาศเย็นจากมหาสมุทรแอตแลนติก ประกอบกับพื้นที่ทางภูมิศาสตร์ของประเทศที่เต็มไปด้วยทิวเขา เมื่อชีวิตเข้าถึงปัจจัยสี่อย่างน้ำง่ายขึ้น ก็มีเวลาเหลือเยอะขึ้น เด็กๆได้ไปเรียน ผู้ใหญ่มีโอกาสเพิ่มในการทำมาหากิน รวมถึงลดความเสี่ยงจากอุบัติเหตุที่ไม่ควรเกิดขึ้น ดังเช่นความตายที่เกิดขึ้นกับรายัน
ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชม Channel เล่าเรื่องรอบโลกกับดิฉันกรุณา บัวคำศรีฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจพวกเราต่อไปนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะสำหรับคลิปใหม่ๆที่เราจะนำมาลงค่ะ